การระวัง
จากที่แม่ขาวเฮาเพิ่นเอาอาหารแล้วเพิ่นก็เดินครับขึ้นสู่ศาลา ครับออกจากโรงอาหาร สำหรับแม่ขาวพ่อขาวเฮา
ไปตักเอากินแม่
บางส่วนก็ขึ้นไปทางศาลาแล้ว
ได้นี่บอกเพิ่น
ถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะก็ดีอกดีใจครับคุณตาคุณยายคุณพ่อควายเพิ่นเข้ามา ครับ การปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เนาะ ครับบางส่วนก็ขึ้นไปทางศาลาแล้วครับบางส่วนก็ยังบ่เสร็จ หลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นรับภัตตาหาร รับก่อนมันนี่ก็สิเป็นนักปฏิบัติเฮากำลังเริ่มทยอยขึ้นมาเพราะว่านำอาหารขึ้นไป
นาน
ฉันบนศาลาฉันพร้อมกัน นั่นพร้อมกัน ก็ถือว่าปีนี้หลายครับแม่ขาวหลาย เดี๋ยวนี้ก็มื้อนี้วันที่ 3เกือบ 200สิฮอด300แล้วครับคุณพ่อคุณแม่200กว่าครับ250 60แล้วคือว่าช่วงบ่ายก็สิเข้ามาอีกก็คงสิหลาย เพิ่นได้มีจิตใจศรัทธาร่วมเข้ามาปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เนาะเนกขัมมะ
มันมักแนวใด
ก็ถือว่า บางกลุ่มกำลังเดินทางมาครับนำอาหารมาก็สิขึ้นสู่ศาลาเพิ่นละพิจารณาพร้อมกัน ครับฉันพร้อมกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพ่อขาวแม่ขาวกำลังนำครับอาหารขึ้นสู่ศาลาเพื่อพิจารณา ก่อนฉัน ถวายพร้อมกันฉันพร้อมกันพร้อมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ที่เข้าไปทายในโรงทานก็หลายที่มันแจ้งก็แล้วมานั่งทายข้างนอก เพิ่นก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วละคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเฮาครับเริ่มทยอยแล้วละพ่อขาวแม่ขาวอีกสักครู่ก็คงเสร็จมันเล็ดเนาะ แม่ขาวเพิ่นก็รับอาหารก็พิจารณาอาหารครับเอาแต่เพียงพอฉันพอกินสินะ ก็บ่ได้หมายว่าเอียงดอก ไม่ออกแม่ตนเพิ่นก็ถือว่าดีครับใส่ภาชนะถือมาเพิ่นก็เอาแต่พอเพียงพอเพิ่นนั่นละ สิ่งท่านพอเพียงพอเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับอนุโมทนา สาธุสินะ ได้น้ำเพิ่น ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลาย กุศลหลายเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ หลายครับปีนี้ถือว่าหลายเดี๋ยวนี้ก็200กว่าเกือบฮอด300ครับแม่ขาวจอยศรัทธาเฮาก็หลายครับศรัทธาในบ้านทมกัน แรงจิตแรงใจรวมใจกันเฮ็ดซอยกันสร้างซอยกันทำ ถือว่าบุญใหญ่น้ำกันเนาะเอาบุญใหญ่น้ำกัน
ผู้ใดกินอิ่มก่อนว่าบ่ได้ซื้อที่ดินยาก
ครับก็เริ่มทยอยมาก็เกือบสิเบิดแล้วล่ะครับ สำหรับแม่ขาวของเฮา ครับผู้เดินไปรับอาหาร
บ่ได้ซื้อที่ยาก
หลังจากที่พระคุณเจ้ารับแล้วเป็นหน้าที่ของแม่ขาวเฮาเนาะ